สนับสนุนโดย True ห้า จี หนึ่งในเครือข่ายที่ดีที่สุดในโลก การันตีโดย Frost and Sullivan และ เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News นะครับ Insight เจาะข่าวค่ำครับ คืนนี้อยู่กับโบ๊ทสิริโรจน์นะครับ เรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะ ฝากคุณผู้ชมนะสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นด้านล่างนี้นะครับ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ได้เหมือนเดิมครับ และติดตามเราสดๆผ่านทาง True Visions Now ในแอปพลิเคชัน True ไอ ดี และทุกแพลตฟอร์มนะฮะ Line Facebook Twitter Instagram YouTube TikTok เข้าไปติดตามกันไว้แล้วกันนะครับ จะไม่พลาดข่าวบันเทิงแบบนี้นะฮะ มาเริ่มต้นที่เรื่องแรกกันเลยนะฮะสำหรับความรักที่เรียกว่าปลูกต้นรักมาประมาณ สิบ ปีแล้วนะ คุณโบว์ เบญจวรรณและคุณก๊อตจิรายุ ได้ควงคู่กันไปครับที่เกาหลีไปเติมความหวานกันนะเพราะมีภาพนะฮะเท่ๆ สวยๆ ให้เราได้ชมกัน ซึ่งเขาบอกว่าเบื้องหลังของการถ่ายภาพนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เป็นอีกคู่รักมาราธอนครับที่คบหาดูใจกันมานานถึง สิบ ปีแล้วนะครับสำหรับคู่นักแสดงสาวโบว์ เบญจวรรณกับแฟนหนุ่มก๊อตจิรายุครับที่เรียกว่าความรักมีให้แก่กันไม่เคยแผ่วลงเลยแม้แต่นิดเดียว ล่าสุดครับโบว์ เบญจวรรณได้ควงแขนก๊อตจิรายุ บินลัดฟ้าไปเติมความหวานกันที่ประเทศเกาหลี พร้อมประเดิมด้วยการถ่ายภาพคู่สุดเท่จากความบังเอิญที่นี่โอ้แต่งตัวคล้ายกันเรียกว่าเหมือนเลยก็ว่าได้นะครับทั้งเขียนแคปชั่นด้วยว่าบังเอิญใส่เหมือนกันข้างในก็เลยถ่ายรูปคู่สักหน่อยแต่อุณหภูมิเนี่ยลบหนึ่งอ่ะที่เหลือให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกัน บอกว่า <laughs> bad idea แล้วก็ freezing cold นะหนาวมากๆนะครับ ซึ่งพอได้เลื่อนไปดูภาพถัดไปก็ทำเอาแฟนๆนะฮะถึงกับแอบขำปนเอ็นดูยกใหญ่เลยครับ เพราะอากาศหนาวจัดในตอนนั้นเนี่ยจึงทำให้โบก๊อตรีบถ่ายและก็รีบไปเอาเสื้อผ้ามาใส่เลยครับ โอ้โห ภาพที่เราเห็นภาพแรกนี่เท่มากนะ พอภาพต่อมาที่เราเห็นก็จะได้เห็นเบื้องหลังว่า โอ้โห จริงๆก็หนาวมากใส่ Heattech ก็เหมือนกันนะครับ น่ารักดีนะครับ มาที่อีกหนึ่งคู่ครับที่เรียกว่าน่ารักไม่เบาเลยคุณธัญญ่า อาร์สยามนะ กับการเปิดตัวแฟนใหม่ ที่เขาบอกไม่ใช่คนไทยนะ และซึ่งรอยยิ้มของแฟนใหม่ของเธอนะบอกเลยว่าหวานมากๆครับ แม้จะจบรักครั้งเก่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้หัวใจของเธอครับธัญญ่า อาร์สยามจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังมีภาพความสนิทสนมกับหนุ่มลาว หน้าตาดีออกมาให้เห็นกันบ่อยๆ แถมเพื่อนๆยังพากันแซวไม่หยุดเลยครับ ล่าสุดนะครับธัญญ่า อาร์สยามก็เรียกว่ามงลงสุดๆ เพราะว่าไม่โสดนะฮะรับวาเลนไทน์ซะแล้ว หลังออกมาเปิดตัวรักครั้งใหม่กับแฟนหนุ่มชาวลาว หน้าตาดีหล่อเหลาไม่เบาเลย แถมยังยิ้มหวานละลายใจเลยครับ ซึ่งคลิปเปิดตัวก็หวานฉ่ำนะฮะซึ่งต่างคนก็ต่างมองตากันแบบโรแมนติกมากสาวธัญญายังได้ลงแคปชั่นไว้ด้วยว่า Happy Valentine's Day นะครับขณะที่แฟนคลับก็แซวกันสนั่นครับว่าคู่นี้ยิ้มคล้ายกันเหมาะสมกันสุดๆเห็นแล้วเขินแทนนะฮะพร้อมอวยพรให้รักครั้งใหม่ของสาวธัญญาสมหวังด้วยครับ โอ้โห ก็ขอให้ความรักครั้งนี้นะสมหวังอย่างที่แฟนคลับอวยพรเลยนะฮะให้เป็นความรักที่ดีของเธอเลยนะครับมาที่เรื่องต่อมาฮะเป็นความรักที่เอ๊ะค่อนข้างงงเหมือนกันนะเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งจะคุณดรีมนะฮะแฟนของเสือนะฮะลูกของคุณเสกโลโซกับแม่การเนี่ยเหมือนประกาศว่าโสดแล้วแต่ล่าสุดเหมือนกับภาพวาเลนไทน์ยังมีการฉลองด้วยกันอยู่เลยครับ ตกลงยังไงเคลียร์กันนิดนึงนะครับหลังจากแฟนสาวครับดรีมกัญญาณัฐออกมาประกาศสถานะว่าโสดนะฮะจบความสัมพันธ์ด้วยดีกับเสือ เสฏกานต์ครับลูกของเสกโลโซก็ตามมาด้วยดราม่าโพสต์ข้อความแซะกันเต็มไปหมดเลยในโซเชียลนะฮะระหว่างอดีตแฟนลูกชายกับการวิภากรคุณแม่ของเสือนั่นเองครับแต่ล่าสุดนะฮะใน ไอ จี ส่วนตัวของ Dream ครับก็ทำเอาหลายคนงงนะฮะเจ้าตัวได้โพสต์เซตภาพตัวเองใส่ชุดเดรสนี่นะครับสีชมพูกับช่อดอกกุหลาบสีขาวสลับแดงช่อนี้นะครับแถมยังมีรูปแตะมือกับหนุ่มคนหนึ่งนะครับพร้อมเขียนแคปชั่นเป็นภาษาจีนครับแปลได้ว่าเมื่อดอกไม้บานขอความรักตลอดชีวิตจากนั้นครับแอบไปเห็น ไอ จี Story ของ Dream พบว่าเจ้าตัวเนี่ยควงเสือ เสฏกานต์นะฮะไปดินเนอร์หวานฉลองวาเลนไทน์ด้วยกันส่วน ไอ จี Story ของเสือนะฮะได้มีช็อตหวานอวดรอยสักครับที่ทั้งคู่เนี่ยสักบริเวณข้อมือเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นการยืนยันความรักกลับมาสดใสอีกครั้งเอ๊ะหรือว่ายังไม่เลิกกันแน่ครับ เอ๊ะไม่กี่วันก่อนประกาศว่ายังโสดนะตอนนี้เอ้ากลับมาคบกันแล้วติดตามแล้วกันนะตกลงแล้วโสดเป็นเพื่อนกันหรือว่ายังคบกันเหมือนเดิมนะครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องครับขอแสดงความยินดีด้วยนะกับหลานนะของคุณเท่งเถิดเทิงนะคุณโหงวเฮ้งนะฮะภรรยาของเขาก็ได้คลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่โหงวเฮ้ง อัครพงษ์ศักดิ์นะครับลูกคนโตของตลกชื่อดังเท่งเถิดเทิงนะครับก็ได้ประกาศข่าวดีไปก่อนหน้านี้ว่ากำลังจะได้เป็นว่าที่คุณพ่อแล้วล่าสุดภรรยาของโหงวเฮ้งครับก็ได้คลอดลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของครอบครัวพงสุวรรณครับเท่งเถิดเทิงได้เป็นคุณปู่ป้ายแดงแล้วและเพิ่งไปเยี่ยมหลานตัวน้อยที่โรงพยาบาลด้านทางของคุณเท่งและก็ภรรยาอย่างคุณมาลานะฮะได้ไปรับขวัญหลานและปู่กับย่าดูจะมีความสุขมากๆเลยครับอัดคลิปหลานชายเนี่ยมาลงโซเชียลพร้อมกับแคปชั่นว่า สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายอคิราพงสุวรรณหรือว่าเจเดน หนูเป็นหลานของปู่เท่งกับย่ามาลานะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แฟนเพลงทุกท่าน เอ้ย แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคน และภาพของโหงวเฮ้งเนี่ยที่อุ้มลูกชายตัวน้อยนะพร้อมกับแคปชั่นครับที่เขียนไว้ว่า หนูชื่อเล่นชื่อเจเดนนะครับ หนูหล่อกว่าปู่เท่งนิดหน่อยเอง ออกมาก็ขี้โม้เลย ขอไปทานนมก่อนนะคะ อิอินะฮะหลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี เข้ามาแซวขำๆว่าน้องเจเดนจำมั่มน่ารักดี คุณปู่คุณย่าเนี่ยต้องหลงหนูมากแน่ๆเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ